สวัสดีค่ะสำหรับในหน่วยพันธุกรรมนี้นะคะ เราจะต้องมาศึกษาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเพื่อสะดวกในการทำโจทย์นะคะคำศัพท์คำแรกนะคะ โครโมโซม เป็นที่เก็บของหน่วยพันธุกรรมทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรม ยีนเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครโมโซมนะคะ ยีนจะอยู่บนโครโมโซมนะคะ แอลลีนคือยีนที่เป็นคู่เดียวกัน อีกอีกสองคำก็คือ dominant allele กับ recessive allele ก็คือลักษณะเด่นและลักษณะด้อย dominant ลักษณะเด่น recessive ลักษณะด้อยนะคะสำหรับการเข้าคู่กันของยีนนะคะ ก็จะมีอีกสองคำศัพท์ก็คือ homologous genotype และ heterozygous genotype ซึ่งเราพูดทับศัพท์กันก็คือพันธุ์แท้กับพันทาง พันธุ์แท้จะมีสองรูปแบบคือ homologous dominant genotype และ homologous recessive genotype คือการเข้าการเข้าคู่กันของยีนที่เหมือนกัน เช่น ถ้าเป็นลักษณะเด่น ก็จะเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ ถ้าเข้าคู่กันของลักษณะด้อยก็จะเป็น T เล็ก T เล็ก เมื่อเรากำหนดให้ T ใหญ่แทนลักษณะเด่นและ T เล็กแทนลักษณะด้อยนะคะ ส่วน heterozygous genotype คือการเข้าคู่กันของยีนที่ระหว่างยีนเด่นกับยีนด้อย เราจะเรียกในภาษาไทยว่าพันทางนะคะ ลักษณะพันทาง ก็จะเป็นการเข้าคู่กันที่ทำให้ลักษณะเด่นข่มลักษณะด้อย จะทำให้ลักษณะที่ปรากฏให้เห็นจะเป็นลักษณะเด่นนะคะ ทีนี้อีกสองคำก็คือ จีโนไทป์กับฟีโนไทป์ สองคำนี้เขาจะมาคู่กันนะคะ จีโนไทป์ก็คือรูปแบบของยีนที่อยู่เป็นคู่ ส่วนจีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏให้เราเห็น จีโนไทป์จะมีรูปแบบที่เข้าคู่กันได้สามรูปแบบนะคะ ได้แก่ T ใหญ่ T ใหญ่ เด่นกับเด่น T เล็ก T เล็ก ด้อยกับด้อย และ T ใหญ่ T เล็ก เด่นกับด้อยนะคะ ส่วนฟีโนไทป์นะคะก็คือถ้ามีจีโนไทป์แบบไหนก็จะตามมาด้วยฟีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นต้นสูง ต้นเตี้ย ผมหยิก ผมหยักศก อย่างนี้นะคะ หรือดอกสีขาว ดอกสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี้เรามาลองดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเรากำหนดให้ลักษณะเด่นแทนด้วยตัวอักษร T ใหญ่ แทนด้วยต้นสูงนะคะ ลักษณะด้อยแทนด้วย T เล็ก แล้วก็เป็นลักษณะต้นเตี้ยนะคะ มีสามารถเข้าคู่กันมีจีโนไทป์ได้สามรูปแบบ และฟีโนไทป์ก็สามรูปแบบเช่นเดียวกัน ก็อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ถ้ามีจีโนไทป์เป็นเข้าคู่กันแบบ T ใหญ่ T ใหญ่ ฟีโนไทป์ก็จะเป็นต้นสูง ถ้ามีจีโนไทป์เป็นแบบ T เล็ก T เล็ก ฟีโนไทป์หรือลักษณะที่ปรากฏให้เราเห็นก็จะเป็นต้นเตี้ยนะคะ ถ้าจีโนไทป์เป็นแบบ T ใหญ่ T เล็ก ลักษณะที่ปรากฏให้เราเห็นก็จะเป็นต้นสูง เพราะอะไรคะ เพราะลักษณะเด่นต้นสูงมันข่มลักษณะด้อยไว้ เพราะฉะนั้นฟีโนไทป์ที่เราเห็นก็จะเห็นเป็นต้นสูงนะคะ จะมีต้นเตี้ยได้รูปแบบเดียวคือ recessive homologous recessive genotype นะคะ คือ T เล็ก T เล็กเท่านั้นนะคะ สำหรับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำโจทย์ดูสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ